สวัสดีครับ ผมนายสุภกิจยืนยาว กำนันตำบลตะดอบนะครับ ผมจะพาพี่น้องมาดูนะครับการสร้างความมั่นคงทางอาหาร สู่ปฏิบัติการ เก้าสิบ วันปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหาร ตามผมมาดูเลยครับ สู่ปฏิบัติการ เก้าสิบ วันปลูกผักสวนครัวของบ้านหนองเทาของเรานะครับ มีการปลูกผักหลายชนิดนะครับ มีมะเขือ มีสาระแหน่ มีต้นหอมตะไคร้ใบมะกรูดโหระพามีมากกว่า สิบ ชนิดนะครับ หมู่บ้านของเรา คือทั้งหมดมี หนึ่งร้อยสิบหก ครัวเรือนเราก็ปลูกทุกครัวเรือนนะครับแต่ละครัวเรือนก็ปลูกไม่น้อยกว่า สิบ อย่างด้วยกันนะครับ ซึ่งแต่ก่อนนี่บอกเลยนะครับว่าทำอาหารแต่ละครั้งนี่ต้องรอรอรออะไรครับ รอพุ่มพวงนะครับ รอรถพุ่มพวง แต่ตอนนี้เราเข้าสู่ปฏิบัติการ เก้าสิบ วันปลูกผักสวนครัว เราก็ทำตาม ตอนนี้เราก็ไม่เดือดร้อนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยุคโควิด เพราะว่าเราปลูกเองทำเองแล้วก็กินเองครับ นอกจากนั้นเราก็มีการคัดแยกขยะนะครับ มีการคัดแยกขยะทุกครัวเรือน ขยะเปียกก็ขุดตรงพืชที่เราปลูกนะครับ ไม่ว่าจะเป็นมะกรูดอย่างนี้เราขุดลงขุดหลุมลง แล้วก็ใช้ตรงนั้นเพื่อเป็นปุ๋ยนะครับ เวลามันเต็มเราก็ดึงออก อันนี้คือการคัดแยกขยะเปียกนะครับ การคัดแยกขยะสำหรับขยะสามารถรีไซเคิลได้ แล้วก็แยกขายได้ แล้วก็แยกออกไปเป็นเป็นสัดเป็นส่วนนะครับ คือทุกครัวเรือนก็ก็ทำนะครับอันนี้คือการคัดแยกขยะนะครับ ส่วนในเรื่องการสร้างคลังอาหารนะครับหมู่บ้านของเรามีพื้นที่สาธารณะครับคือก็คือวัดนะครับ ในการปลูกผักสวนครัวสร้างคลังอาหาร แล้วก็นอกจากสร้างคลังอาหารแล้วก็มีการแบ่งปันนะครับ ใช้พื้นที่ในตรงนี้เป็นครัวเราเรียกว่าครัวชุมชนก็คือวัดนะครับ แล้วก็จุดที่ศูนย์เรียนรู้เป็นครัวชุมชนนะครับ ซึ่งสามารถที่จะแบ่งปันกันมีการแลกเปลี่ยนนะครับในครัวเรือนก็มีการแลกเปลี่ยนพืชผักกันกินนะครับ อันนี้คือการแลกเปลี่ยน ส่วนอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของเกี่ยวกับเมล็ดพันธุ์นะครับ เราก็มีการแบ่งปันนะครับ แจกจ่ายกันเมล็ดพันธุ์กัน ซึ่งเราทำเมล็ดพันธุ์แจกจ่ายนะครับ หลังจากนั้นก็มีการปลูกผักออกสู่ตลาด แต่ในห่วงนี้ก็ไม่ได้ค่อยออกสู่ตลาดนะครับ เป็นการสร้างรายได้นะครับ อยู่ในพื้นที่หมู่บ้านของเรานะครับสำหรับหมู่บ้านของเราก็มีถนนกินได้ด้วยครับเป็นถนนที่ปลูกผักสวนครัวไม่กีดขวางทางจราจรนะครับ แล้วเป็นการปรับภูมิทัศน์ให้สวยงามด้วยด้วยนะครับนอกจากนั้นก็เป็น แหล่งเรียนรู้ของหมู่บ้านชุมชนอื่นๆนะครับเพราะว่าเขาขี่รถสัญจรไปมาก็มองเห็นก็เป็นแบบอย่างที่ดีนะครับนอกจากนั้นเราก็มีการตั้งเวรรดน้ำปลูกผักในแต่ละหน้าหน้าบ้านใครหน้าบ้านเรานะครับก็ถือว่าเป็นการสร้างความสามัคคีเป็นหลักในการสร้างกฎระเบียบวินัยครัวเรือนนะครับทุกครัวเรือนในหมู่บ้านของเรานอกจากนั้นก็มีการปรับภูมิทัศน์ทุกวันมีการกวาดถนนหนทางนะครับอันนี้คือเป็นการสร้างกฎกติกาในการดูแลความสะอาดด้วยด้วยอีกอย่างหนึ่งนะครับส่วนในเรื่องของการสร้างรายได้เกี่ยวกับการปลูกผักนี่แหละครับเรามีตลาดนัดในหมู่บ้านนะครับก็เกือบทุกวันก็ว่าได้นะครับมีใครมีอะไรก็เก็บมาขายนะครับ อันนี้คือคือเหลือเหลือจากที่เรากินเหลือจากที่เราแบ่งปันเราก็มีการขายนะครับรถผ่านไปผ่านมาจากชุมชนอื่นก็มาซื้อมาหานะครับขายเราไม่ได้ขายเอากำไรมากมายแล้วก็ผักที่เราขายก็คือเป็นผักที่ปลอดสารพิษอันนี้เป็นความมั่นใจเลยครับผู้ซื้อไปก็มั่นใจว่าเป็นผักเป็นผักที่ปลอดสารพิษเพราะว่าหมู่บ้านของเราก็คือหมู่บ้านที่ปลูกผักปลอดสารพิษซึ่งก็ขึ้นชื่อนะครับอันนี้คือหนองเทาหมู่ห้าตำบลตะดอบจังหวัดศรีสะเกษของเรานะครับ